หอมหมัก นี่ค่ะจ้ะ
หัวโซ่
นี่ นี่นะจ๊ะ แทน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  อ่าปิ้งกุ้ง
พริกกระเทียม ตำ ไปตัดเอาโลด มะเขือเทศ มีดก็เข้าเข้าดอก มีดก็คมคัก มะนาว ผงนัว น้ำตาล น้ำปลาแดกต้มสุก น้ำปลา กุ้งจ้ะ แล้วเราก็จะใส่ ผักหอมเปรย์ หอมหมัก นี่ค่ะจ้ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย หอมหมัก หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ตำกุ้งสุกจ้า ไปกินกันเลยจ้า หอมหอม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family เด้อจ้า มื้อนี้เราจะพามากินตำกุ้งสด สุก <laughs> ตำกุ้งสดเอ้ย
กุ้งสุก
<laughs> ตำกุ้งสดแต่ลวกสุกนะจ้า
อืมกินสุก
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family ด้วยจ้า เดี๋ยวยกยกโซ่อวดกัน
หัวโซ่
นี่ นี่นะจ้า แทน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  อ้าวมากินนำกันนะจ้า กินกันเลย
กินกับอันนี้เหรอ
มีอ่องปูแถมมาหนึ่งอันด้วยจ้ะ
ปีกล้วย อืม
อ่องปู นี่ใส่ข้างกินอ่องปูกัน เดี๋ยวก่อนผมมากินเดี๋ยวก่อนผมมาหมัก มันหมัก
หือ
ยังมาหมักอ่องปู
เฮ็ด เฮ็ดกินเองกินอยู่
ตะกี้เขาบอกเห็นมันยังเฮ็ดให้ปอกิน
แบบมื้อไงเพิ่นบ่เอาให้จั่งซี้เพิ่นสิเอาใส่หม้อ
มันเอาใจช่วย
อืม
อืม อร่อย ลมวีวี มื้อนี้อากาศดี
ครับ
ไปกวาดได้มาแต่ใดก่อน
อิหยัง
ปีกล้วย
อื้อหือ
ไปกวาดได้มาแต่ใดแม่ ย่านมึก อืมไปกวาดย่านมึกให้มา
พอแล้วลูก มันบ่ได้หรอก
อืมอร่อย
หือ
แซ่บ
อืม
อืม เอียบ่กินข้าวบ่
บ่อยาก ครับ
แซ่บอีหลี ไม่ได้กินโดน
กินหยัง
กินกุ้ง
อืม
กุ้งสดสุก กินปลาคอมปี
ครับ
อืม อืม ปีกล้วยย่ายหมึก
บรรยากาศดีดี
อืม
บรรยากาศ
เออ อืม ร่มเย็นวีวีแล้วจ้ะ อืม อืม
เออผ้าอืมคือเขียงเป็นอยู่ข้างหน้าดิ
ไม่
อืม ถ้าพอถือผ้าพายไปเดี๋ยวกินข้าวอิ่มมึงกันนะ
อืม
<laughs>
อืม ย่างกินเองเนาะ
อืมเออ
ย่างมันผสม
ถ้าเปิดร้านตำบักหุ่งอะคือมะเขือส้มอันนี้เด้อ
อืม
มันค่อยอร่อย
อืม
มันจะรสชาติมันจะต่างกันเดะ
อืม มันก็แซ่บเลยอะ
ถ้าตำไทยอิหยังมันอร่อย
อืม มันก็แซ่บอยู่นี่แหม
อืม ถ้าเป็นอันใหญ่ใหญ่ที่มันเป็นหน่วย ต้องมาใส่ยำ
อืม
แต่อันถ้าเป็นตำเป็นอิหยังใส่อันเนี้ยมัน
มีหน่อไม้พร้อมจ้ะ อืม หน่อไม้ต้ม แล้วต้มไม้
อืม อืม
คลิปหน้าไผอยากให้กินอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้ะ
แซ่บ
หึ
แซ่บ
ปีกล้วยแซ่บ ขอขอบคุณปีกล้วยจากแม่ปลาหมึกด้วยจ้ะ
เพิ่นสิเอาไปขายบ่ได้ไปขายจักเที่ย ยากแต่นำหลาน <laughs>
มื้อใดเราอยาก เราอยากก็จับเพิ่น อั่น มีพอดีเดะ
อืม ตัดไว้พอดีพร้อมเดะ
อืม
แต่ป้าตัดไว้นั่นไปเอาโลด จักบาท บ่เอาดอก <laughs>
บ่เอา อืม อืม แซ่บ
หือ
แซ่บ คอฮ้อง อืม อืม อือฮึ อืม
ฝนก็ตกอีกบ่
มันอาจสิหมดแล้วก็ได้เดะ
อร่อยเนาะ
อืม บ่ได้กินโดนแล้ว กุ้งหวานกรอบนุ่มพอดีเลยจ้ะ บ่สุกโพด เนาะ
ย้านปอบ่ชอบ
สุกโพดบ่มัก
ที่แท้สิกินอันนี้บ่แม่น
แท้แท้ แท้แท้สิกิน แท้แท้สิกินกุ้งสดนั่นน่ะ ก็เลยให้เดี๋ยวก้อยลวกหมดเลย คีบปลีกล้วยแกล้มกับผักหอมเปรย์ อืม กินกับป่น
บ่กินอันนี้บ่กิน
บ่ ไม่แซ่บเหรอ บ่แต่ว่าคันอันแก่แก่บ่กินเดะ กล้วยน้อย คันข้าวโพดน้อยให้กิน
<chuckles>
<laughs> อิหยัง ซื้อเห็ดติ
บ่แม่ให้พาไปเก็บ
อืม อร่อย เดี๋ยวปีเขาไปก่อน เขาสิแห้ง
ย้านกินบ่ทันเรา เราบ่กินข้าว <laughs> เรากินแต่กับ อันนี้มันเป็นจั่งใด
ใส่ไว้ซื่อๆ บ่อยาก
อืม
อืม อุ๊ย เป็นปวดไหล่ปะ เป็นปวดไหล่ข้างซ้ายอะ เป็นออฟฟิศซินโดรม อืม
อิ่มแล้วเด้อ
เดี๋ยวสามตัวก็อิ่มแล้ว
<laughs>
อืม อิ่มไหม
เดี๋ยวพอแล้ว
แบ่งครึ่งกันไหม
อืม
แล้วกินกี่ตัว น้ำหามันดู น้ำหามันดูไปกินอะไร
สิมาคุยจั่งใด หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม นับอย่างเงี้ยนับก่อนอย่างเงี้ยก่อนนับก่อน
สี่ ห้า หก สิบห้า หมดแล้ว
ไม่ผ่านป่ะไปห้องป่ะ
สิบห้า
เดี๋ยวเอานี่ห้องก่อน
อิ่ม <laughs> บ่มีแนวเล่น อึดแนวเล่น
หนึ่ง สอง เจ็ด สิบแปด สิบเก้า
อืม ถึงสิบห้าตัว
อยากกินอันนี้หลายกว่ากินเจ้ากุ้ง ไปละมาแล้ว
ไปแล้ว
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นำเด้อจ้า คลิปหน้าไผอยากเห็นให้เฮาเฮ็ดอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้า บ๊ายบาย
บ่ค่อยเผ็ดปานใด